สรุปข่าวรอบวันกับ Top News Thailand ในเบรกสุดท้ายของวันนี้กันครับ คนร้ายกระหน่ำยิงครูสอนศาสนาเสียชีวิตต่อหน้าภรรยาขณะเดินออกจากมัสยิดหลังละหมาดเสร็จ แตกตื่นถังแก๊สระเบิดสนั่นบ้านผู้ใหญ่บ้านเขมรติดชายแดนไทยพังราบลูกชายวัยห้าขวบเสียชีวิตคาดลืมปิดวาล์วถังแก๊สหลังประกอบอาหาร สิบเอ็ด เยาวชนชายของสถานพินิจภูเก็ตก่อเหตุจลาจลเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นำตัวเพื่อนผู้ต้องขังที่เป็นผู้นำกลุ่มกลับมาคุมขังที่สถานพินิจหลังถูกแยกตัวไปคุมขังที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ต คืบหน้าค้าประเวณีเด็กตำรวจโคราชส่งตัวสามนักการเมืองท้องถิ่นให้ปคม.ดำเนินคดีแล้วผู้การสั่งทุกพื้นที่คุมเข้มกวดขันการค้าประเวณี ทหารตำรวจร่วมแถลงผลการจับกุมตรวจยึดอาวุธสงครามจำนวนมากพร้อมผู้ต้องหาและผู้ต้องสงสัยกว่าสิบราย อัยการเลื่อนฟ้ององอาจโฆษกธรรมกายคดีหมิ่นประมาทอดีตรองอธิบดีกรมป่าไม้
แม่จ๋า มากินข้าวหน่อยนะแม่ แม่ปลาบูของเอื้อย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 
แม่
ลูกดีใจหายเศร้า แม่ปลามีความสุข ขอบคุณน้ำส้มผสมเนื้อส้มแท้ตราสิริชินจุ๊บจุ๊บรักแม่นะ จุ๊บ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 มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแมคโครและเทสโก้โลตัสเอ็กเพรสทุกสาขา
ขับรถแหงนมองฟ้าชมนกชมไม้หน้าบ้านเพลินพุ่งเสยชนรถสองแถวที่อยู่ด้านหน้าอย่างจังเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายเจ็บกว่าอีกสิบคน คืบหน้าสะพานข้ามห้วยริมโขงทรุดถล่มหลังเพิ่งสร้างเสร็จเพียงเดือนเดียวงบเจ็ดล้านบาทโยธาเร่งลงพื้นที่เข้าตรวจสอบ คืบเหตุพลุระเบิดนักเรียนยังรักษาในโรงพยาบาลอีกสี่คนด้านรองปลัดกระทรวงรุดเยี่ยมพร้อมรับปากเยียวยาขณะที่พ่อเด็กเรียกร้องให้มีความชัดเจนหลังต้องจ่ายค่าห้องเองวันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท กลุ่มชายฉกรรจ์ สี่ถึงห้า คนบุกเข้าตีกระจกรถยนต์กระบะบรรทุกผักภายในตลาดล่างซอยภักดีตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองระนองเจ้าของรถยนต์คาดกลุ่มคิวรถยนต์ขนผักผลไม้เดิมที่สังกัดเป็นผู้ก่อเหตุหลังจากตนแยกตัวออกมาวิ่งขนผักอิสระทำให้เกิดความไม่พอใจจึงเข้ามาทำร้ายทรัพย์สินรถยนต์ของตนแทน เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคยืนยันพร้อมตรวจสอบสินค้าที่โฆษณาเกินจริงและยังรอให้ทางกระทะโคเรียคิงส่งโฆษณาตัวใหม่ให้ตรวจสอบก่อนเผยแพร่หลังได้สั่งให้มีการแก้ไข ทั้งหมดนี้คือการสรุปข่าวรอบวันกับ Top News Thailand ในเบรกสุดท้ายของวันนี้กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับโดยเบรกแรกจะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกา